หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่ 98 เสริมอุปกรณ์เขี้ยวเล็บ เจ้าหน้าที่ตึกที่3ของสำนักตรวจสอบ บอกว่าฟ่านเสียนมีรูปร่างไม่เลว หมายความว่ารูปร่างของฟ่านเสียนเข้าเกณฑ์มาตรฐานไม่ต้องปรับแก้อันใด ความหมายรวบรัดเช่นนี้เอง ฟ่านเสียนพอสวมใส่เสื้อผ้าตัวนั้นลงไป ต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน หวนนึกถึงเมื่อตอนอายุ5 ขวบ เฟยเหล่าซือสืบเสาะเข้าห้องนอนยามวิกาล ดูเหมือนสวมใส่เสื้อผ้าชนิดนี้ เสื้อผ้านี้ทนกับการฉีกกระชากเป็นพิเศษ หัวหน้าตึกเหลือง อธิบายว่า นี่เป็นประสิทธิผล ในการทนไฟ แต่ไม่มากนัก ทั้งสามารถลดทอนอำนาจการทำลายล้างของอาวุธที่คมกล้า แต่หากว่าฝ่ายตรงข้ามถือขวานเบิกภูผา เสี่ยวซือตี้ต้องถลันหลบหลีก ฟ่านเสียนฝืนยิ้มออกมา กางแขนสองข้างออก พบว่าเสื้อผ้าตัดเย็บตามแบบที่ทันสมัยที่สุดของมหานคร เพียงแต่ที่ด้านหลังเพิ่มหมวกซึ่งเย็บติดกับเสื้อผ้าใบหนึ่ง หัวหน้าตึกเหลืองกล่าวว่า ปลดหน้าไม้ลับออกมา มันมองปราดเดียวก็ดูออกว่ามือซ้ายของฟ่านเสียนติดหน้าไม้ขดลวดเอาไว้ ฟ่านเสียนทอดถอนใจ ปลดหน้าไม้ขดลวดซึ่งอยู่เป็นเพื่อนตนเองมา 4-5 ปี น้อยครั้งจะอยู่ห่างจากตัวด้วยความอาลัยอาวรณ์อยู่บ้าง หัวหน้าตึกเหลิงมองดูขนาดข้อแขนของมันและเปิดกล่องบนโต๊ะด้านหน้า ล้วงหยิบหน้าไม้ขดลวดขนาดเล็กกระทัดรัด ฉาบทาสีดำเอาไว้มาคันหนึ่ง ติดไว้กับข้อแขนของมัน แล้วปรับระดับเล็กน้อย จากนั้นมองดูหน้าไม้ที่ฟ่านเสียนเพิ่งปลดออกมา ขมวดคิ้วกล่าวว่า เป็นของชำรุดเมื่อ7 ปีก่อน ท่านยังใช้อยู่อีก ฟ่านเสียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ขอเพียงใช้ได้การก็พอ ข้าพเจ้าผู้นี้รู้จักคำว่าพอ หัวหน้าตึกเหลิงตั้งอกตั้งใจ อธิบายโครงสร้างและวิธีการยิงของหน้าไม้ชนิดใหม่ต่อฟ่านเสียนว่า นี่เป็นหน้าไม้ลูกโซ่ แต่มีขนาดเล็กจึงบรรจุธนูเพียง3 ดอก บนลูกธนูทั้ง3 ดอกฉาบพิษเจีย หมายเลข4ซื่อตี้สมควรเข้าใจดี ฟ่านเสียนเข้าใจดี พิษเจียหมายเลข4สกัดจากน้ำพิษของพันไม้ จินกัวเก๋อ พอสะกิดโลหิตจะหลั่งไหล พิษร้ายจะจู่โจมถึงหัวใจ ยามนั้นใช้นิ้วก้อยทดสอบกลไกขดลวดของหน้าไม้ลูกโซ่ดู แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องการยิงจากระยะห่าง3 วา หัวหน้าตึกเหลิงกล่าวว่า เพียงรับประกันระยะห่าง1 วา หากยิงในระยะห่าง3 วา ไม่สามารถรับประกันว่าจะยิงถูกลูกตา คอหอย หรืออัณฑะของเป้าหมาย มันกล่าวเสริมว่า ส่วนมีดสั้นของท่านนั้น เป็นอาวุธสั้นที่เหล่าซือรักชอบที่สุด มีความคมกล้าสุดเปรียบปาน ดังนั้นไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ที่นี้ยังมีอาวุธนอกสารบบ และเครื่องมือปรับเสริมบางอย่าง เพียงไม่ทราบว่าคราครั้งนี้ท่านต้องปฏิบัติภารกิจใด ให้ท่านเลือกสรรเอง ฟ่านเสียนทราบว่าการเลือกสรรส่งผลต่อปฏิบัติการที่แคว้นเป่ยฉีของตนอย่างยิ่งยวด จึงพินิจพิจารณาเป็นเวลานาน สุดท้ายเลือกสิ่งของหลายอย่าง แต่ไม่แตะต้องกรงเล็บปีนกำแพง ซึ่งสามารถยิงไปไกล10 วา เจ้าหน้าที่ตึกที่3ผู้หนึ่งอดกล่าวไม่ได้ว่า ใต้เท้าถีซือ ผู้น้อยแม้ไม่ล่วงรู้ภารกิจของท่าน แต่คาดว่าต้องเตร็ดเตร่เข้าวังเป่ยฉี ดูว่าสามารถหยิบฉวยสิ่งใดติดไม้ติดมือกลับมาหรือไม่ กำแพงวังที่เมืองซั่งจิ้งของแคว้นเป่ยฉี หาได้ต่ำเตี้ยกว่ากำแพงเมืองพระราชวังของพวกเราไม่ คำพูดนี้กล่าวอย่างไร้เดียงสา ถือเป็นตัวประกอบที่สอดรับกับหวังฉีเหนียนเป็นอย่างดี ฟ่านเสียนรับฟังจนหัวเราะออกมา มันมองดูกรงเล็บเหล็กที่จัดสร้างอย่างปราณีต พลางสั่นศีรษะปฏิเสธ แต่ไม่ได้อธิบายอันใด ตอนนี้ในโลกใบนี้ยังไม่ปรากฏมนุษย์แมงมุมเช่นตนเองขึ้น หัวหน้าตึกเหลิงตรวจสอบอุปกรณ์ในตัวฟ่านเสียนเที่ยวหนึ่ง ผงกศีรษะด้วยความพึงพอใจ กล่าวว่า เหล่าซือบอกว่าด้านการใช้พิษ ท่านมีพรสวรรค์พิเศษเหนือกว่าคนในตึกที่สาม ดังนั้นพวกเราไม่ได้จัดเตรียมให้ ฟ่านเสียนกล่าวเสียงละห้อยว่า แต่ว่าข้าพเจ้ายังขาดแคลนวัสดุ ขาดแคลนอันใด หม่าวโขจื่อ สารเซิ่นสือ เมล็ดหม่าเฉียนจื่อ และการบูหนันไห่ หม่าวโขจื่อมีกลิ่นขมเกินไป ทั้งไม่สอดรับกับแผนการของท่าน ส่วนสารเซิ่นสือกับเมล็ดหม่าเฉียนจื่อหาได้ไม่ยาก ฟ่านเสียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ด้วยศักดิ์ฐานะของข้าพเจ้าในตอนนี้ ไม่สะดวกกับการไหว้วานผู้คนไปจัดซื้อของเหล่านี้ เกรงว่าจะสะกิดความสนใจของผู้คน หัวหน้าตึกเหลิงเสนอว่า อย่างนั้นใช้เกลือหอมเกอหลอเซียงเถอะ เหล่าซือเพิ่งทดลองสำเร็จเมื่อปีก่อน เป็นยาสลบที่ได้ผล ยังดีกว่าเมล็ดของหมาเฉียนจืออีก ฟ่านเสียนลิงโลดยินดียิ่ง ผงกศีรษะรับแล้วกล่าว แต่ข้าพเจ้าต้องการสารเซิ่นสือ ตอนที่อยู่อ่าวต้านโจว ข้าพเจ้าเคยทดลองใช้แล้ว ยังออกฤทธิ์เร็วกว่าธนูพิษอีก ศิษย์พี่ศิษย์น้องคู่นี้ พอเอ่ยถึงการใช้พิษ ก็ลิงโลดยินดีขึ้นมา เจ้าหน้าที่ตึกที่สามมีบุคคลประเภทเดียวกัน จึงห้อมล้อมเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นการใหญ่ ถกเถียงว่าพิษชนิดใดทำให้คนตายช้าที่สุด ตายอย่างทรมานที่สุด ยามอมประสาทใดทำให้หญิงม่ายที่ได้รับป้ายเกียรติยศถือพรหมจรรย์กลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายรุนแรงที่สุด สรุปแล้ว ตึกที่สามของสำนักตรวจสอบ เป็นหน่วยงานที่วิปริตแห่งหนึ่ง ภายในตึกพำนักด้วยคนวิตถารจำนวนหนึ่ง หลังจากออกจากตึกที่สาม หวังฉีเหนียนพบว่าใต้เท้าฟ่านถีซือไม่ได้สงบเยือกเย็นเช่นยามปกติ ใบหน้าอันงดงามฉาบไล้ด้วยสีแดงจางๆอันลิงโลดชนิดหนึ่ง คล้ายเพิ่งกระทำเรื่องอันใดมาก็มิปาน ฟ่านเสียนกล่าวด้วยความกระตือรือร้นยินดีว่า ทุกวันสวมรอยเป็นปัญญาชน นับเป็นความทุกข์ทรมานนัก ยังคงอยู่ที่นี้ถกถึงกลวิธีการใช้ชีวิตค่อยมีความสุขกว่า ยามนั้นปรมาจารย์ของความวิปริตวิตถารเฟยเจี๋ยเซียนเซิงถือน้ำชาถ้วยหนึ่งยืนรออยู่ตรงสุดทางระเบียง ใบหน้าคล้ายยิ้มไม่เชิงยิ้ม มองดูลูกศิษย์อายุเยาว์ของตนเองด้วยความพึงพอใจ เฟยเจี๋ยเดินเคียงคู่ไปกับลูกศิษย์ เสนอว่า ไม่เช่นนั้นเจ้าก็รั้งอยู่ที่ตึกที่สามไม่ต้องไปยังแคว้นเป่ยฉี ไม่ต้องเป็นขุนนางบ้านเมือง ไม่ต้องดูแลท้องพระคลัง อยู่ที่นี่ไปชั่วชีวิตก็ไม่เลวอยู่ ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงัน เพราะว่าเหล่าซือเป็นห่วงตนเอง เฟยเจี๋ยกล่าวว่า เจ้าเมื่อวัยเด็ก สงบเรียบร้อย แต่ทราบดีว่าตนเองคิดกระทำอะไร หลังจากมาถึงมหานคร การเฝ้าระวังของเจ้ายิ่งมั่นคงกว่าเดิม แต่สิ่งที่เรียกว่าอำนาจทำให้เจ้าหลงทางได้โดยง่าย เจ้าที่แท้ทราบหรือไม่ว่าตนเองต้องการอะไร ฟ่านเสียนขบคิดแล้วกล่าวอย่างนอบน้อมว่า เซี่ยเซิ่งทราบ เฟยเจี๋ยพลันหัวเราะคึกคักออกมา หากว่าท่านคิดเดินทางสายนั้น ก็ต้องรู้จักฆ่าคน หักใจฆ่าคน ซ่องเสพกับการฆ่าคน ฟ่านเสียนกล่าวเสียงระห้อยว่า เซี่ยเซิ่งหาใช่คนวิตถารน้อยไม่ เฟยเจี๋ยกระพริบตาที่เหนื่อยล้า ส่งเสียงกระแอมสองครากล่าวว่า ทางโลก วิปริตวิตถาร หากเจ้าไม่วิตถาร ไหนเลยร่วมเล่นได้ ฟ่านเสียนยามอยู่เบื้องหน้าเฟยเจี๋ย ก็มีความรู้สึกว่าตนเองยังเป็นเด็กชายที่ถือหมอนเนื้อเคลือบผู้นั้น ยามนั้นยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า การละเล่นก็แบ่งเป็นหลายชนิด ใช่แล้วเหล่าซือ ก่อนหน้านี้ใต้เท้าเอียนจ่างพอเห็นข้าพเจ้าไฉนทอดถอนใจออกมา เฟยเจี๋ยส่งเสียงดังอืมกล่าวว่า อาจบางทีผิดหวังอยู่บ้าง เจ้าหาได้เหิมเกริมเช่นคุณหนูเมื่อครั้งกระโน้นไม่ ฟ่านเสียนกล่าวด้วยความกลัดกลุ้มว่า บุรุษที่ดีไม่เปรียบเทียบกับสตรี กล่าวจบ ฉุดลากเหล่าซือไปยังเรือนอี้ซื่อจี วันนี้ต้องเมามายสักครา จะยังไงทั่วทั้งมหานครล่วงรู้ความสัมพันธ์ของมันกับสำนักตรวจสอบแล้ว ยังต้องปกปิดอีกต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้ สร้างความลำบากแก่หวังฉีเหนียนที่ด้านหลังนัก มันหอบม้วนบันทึกปึกใหญ่ ทราบว่านี่เป็นข้อมูลลับสุดยอด จึงไม่กล้าเพิกเฉย ยิ่งไม่กล้าติดตามไปดื่มสุราที่เรือนอี้ซื่อจี เพียงร้องสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาติดตามอารักขาฟ่านเสียน ส่วนตนเองโดยสารรถม้าแล่นกลับตึกตระกูลฟ่าน ไท่จือหลี่เฉิงเฉียน นั่งหน้าเคร่งเครียดอยู่ในวังตะวันออก มือกำจอกสุราแนบแน่น นิ้วมือสั่นระริกอยู่บ้าง ชั่วครู่ค่อยเค้นเสียงออกมาว่า เหตุใดเหล่าสตรีในวังหลังจึงไม่รู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตัว ขุนนางเส้าชิงตึกหงเหลือซื่อซินฉีอู่ไม่กล้าเอ่ยปากสอดคำ มันทราบว่าวันนี้ไท่จือเตี้ยนเซี่ยอารมณ์ไม่ดี ระหว่างนี้เกิดเรื่องเกิดราว สร้างความโกรธแค้นแก่ประมุขวังตะวันออกผู้นี้ พลอยอาละวาดใส่ใต้เท้าไท่ฟู่ซึ่งสอนหนังสือให้หลายครั้ง ก่อนอื่นเป็นคดีทุจริตการสอบฤดูชุนเทียน ความจริงแล้วในเหตุการณ์ทุจริตครั้งนี้ วังตะวันออกได้รับความเสียหายน้อยที่สุด ในขุนนางที่ถูกจับกุมตัวทั้ง10กว่าคน เป็นคนของวังตะวันออก แทบจะนับตัวได้ ถึงแม้ว่าขุนนางสั่งสู้กรมพิธีการกัวโหยวจือถูกโค่นลงมา ในสายตาของเหล่าขุนนาง ถือเป็นความสูญเสียใหญ่หลวงของวังตะวันออก แต่ในงานเลี้ยงพระราชทานครั้งก่อน ไท่จื่อพบว่า กัวเป่าคุ้นผู้เป็นบุตรชายของกัวโจวจือ อยู่ใต้อานัตของผู้อื่น จากนั้นค่อยสืบเสาะทราบว่า ตระกูลกัวผูกติดกับจางกงจู้ ดังนั้นคราครั้งนี้ฟ่านเสียนโค่นกัวโหยวจือลง ไท่จือไม่เพียงไม่โกรธแค้น กลับปลาบปลื้มยินดีอยู่บ้าง ซินฉีอู่ขมวดคิ้ว แสดงความเห็นว่า ไม่ว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านกลับรั้งตำแหน่งถีซือสำนักตรวจสอบ มันเคยดื่มสุรากับฟ่านเสียนหลายครั้ง ไม่ว่ายังไงก็นึกไม่ถึงว่าชายหนุ่มผู้อ่อนโยนผู้นี้ กลับเป็นบุคคลระดับสูงขององค์กรลับแห่งนั้น ไท่จื่อสั่นศีรษะกล่าวว่า ฟ่านเสียนเป็นคนรู้สถานการณ์ มันเปิดโปงคดีทุจริตเพราะต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ ก่อนหน้านี้ไม่ได้สื่อสารกับเรา ถือว่าชอบด้วยเหตุผล เราไม่โทษว่ามัน อย่าว่าแต่วันนั้นหวานเอ๋อเหมยเหมยเดินทางเข้าวัง ถือจดหมายลายมือของฟ่านเสียนมาส่งมอบให้ เราเชื่อว่ามันไม่คิดมุ่งเป้ามาที่วังตะวันออก ซินฉีอู่มีการคบหากับฟ่านเสียน ย่อมภาวนาให้วังตะวันออกมีผู้ช่วยอันเข้มแข็งเช่นฟ่านเสียนอยู่ในสำนักตรวจสอบ จึงผงกศีรษะเห็นพ้อง กล่าวว่า ถูกแล้ว ฟ่านถีซือ แม้ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า แต่ภายหลังเหตุการณ์ได้เสริมชดเชย น่าเสียดายที่มันกำลังจะเดินทางไปยังแคว้นเป่ยฉีในฐานะทูต ไม่เช่นนั้น ผู้น้อยจะออกหน้านัดหมายมันให้มาคำนับไท่จือ ไท่จือแค่นเสียงอย่างเย็นชา กระแทกจอกสุราลงบนโต๊ะอย่างหนักหน่วงกล่าวว่า ตอนนี้ต่อให้พบกัน หรือว่าฟ่านเสียนยังสามารถไว้วางใจเรา เหตุการณ์ที่กรมราชทัณฑ์ลุกลามใหญ่โต ถึงแม้ว่าทางใจเซี่ยงกับฟ่านสั่งสู้ไม่มีความเคลื่อนไหว แต่พวกมันไหนเลยไม่ร่วงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างหานจือเว่ยกับวังตะวันออก เกรงว่าตึกตระกูลฟ่าน นึกแค้นวังตะวันออกจับใจ อย่าว่าแต่คิดเข้าร่วม ซินฉีอู่ เงียบงันไร้วาจา ทราบว่าไท่จื่อจัดการเรื่องนี้ด้วยความสุขุมรอบคอบ จนใจที่ประมุขวังตะวันออกมีถึงสองท่าน ขณะที่หนึ่งจู่จื้อ หนึ่งขุนนางคับข้องใจ ที่เบื้องนอก พลันบังเกิดเสียงร้องของขันทีร้องขานว่า ฮองเฮาเสด็จ ซินฉีอู่กวาดมองไท่จื่อแวบหนึ่ง บอกใบ้ให้เตี้ยนเซี่ยควบคุมอารมณ์ไว้ แล้วชิงคุกเข่าอยู่ด้านข้าง เมื่อมองฮองเฮาผลักประตูเข้ามา มันก็ถวายบังคมทูลลาออกจากวัง ฮองเฮาใช้พระเนตรหงส์ทั้งคู่ ทอดพระเนตรราชโอรสของนาง ไม่รับสั่งอันใด ไท่จื่อปั้นรอยยิ้มนั่งอยู่ด้านข้าง แต่ไม่ยอมเอ่ยปากก่อน ฮองเฮาขบพระโอษฐ์ล่าง พระเนตรทอแววผิดหวังและเศร้าพระทัย พลันตวัดพระหัตถ์ขึ้นตบใส่ ไท่จื่อเบี่ยงศีรษะ หลบเลี่ยงจากพระหัตถ์ของพระนาง จากนั้นยกมือคว้าข้อพระหัตถ์ที่เย็นเฉียบของพระนางเอาไว้ เพ่งตามองดูพระมารดา ฮองเฮาทรงคาดไม่ถึงว่า ไท่จื่อที่อ่อนแอตลอดมากลับมีสายตาที่คมกล้าถึงเพียงนี้ พระวรกายต้องสั่นสะท้านเล็กน้อย ทรงดึงพระหัตถ์จากมือราชโอรส ตรัสช้าๆว่า หรือเจ้าเห็นว่ามารดากระทำผิดไปแล้ว ไท่จื่อขมวดคิ้วกล่าวว่า ผู้บุตรมิกล้า ฮองเฮารับสั่งดังกว่าเดิมว่า หรือเจ้าไม่ทราบว่าฟ่านเสียนพบกับเหล่าเอ้อที่เรือนำเที่ยว ไท่จื่อพลันเงยหน้าขึ้น จับจ้องมองพระเนตรของฮองเฮา กล่าวเสียงราบเรียบว่า เรื่องเหล่านี้มู่โหวสามารถให้ผู้บุตรจัดการเองหรือไม่ ฟ่านเสียนเป็นกวี พบหน้าเอ้อเกอถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฮองเฮาทั้งกริ้วทั้งร้อนพระทัย แต่ไม่ทราบว่าสมควรสั่งตอบว่าอย่างไรดี ไท่จื่อกล่าวว่า มู่โหว ข้าพเจ้ามักครุ่นคิด ท่านอย่าได้อ่อนไหวถึงเพียงนี้ ท่านทำเช่นนี้รังแต่จะผลักไสให้เฉินจือที่อาจเป็นผู้ช่วยของผู้บุตรไปให้กับพี่น้องคนอื่น ฮองเฮาขบพระทน ตรัสว่า เราเป็นมารดาของประเทศ เพียงลงโทษสั่งสอนขุนนางเล็กๆคนหนึ่ง หรือมันยังกล้าผูกใจเจ็บแค้น ไท่จื่อกล่าวด้วยเสียงประชดประชันแดกดันว่า มู่โหว วันนั้นท่านไม่สมควรให้หานสังสู้ลงมือ ท่านความจริงไม่สามารถฟาดหวดฟ่านเสียนจนตาย ใหญ่ต้องล่วงเกินตระกูลฟ่านกับใจเซี่ยง คาดว่าอีกไม่นาน หานสังสู้คงไม่สามารถยืนหยัดอยู่ในราชสำนักอีกต่อไป ขุนนางที่กุมอำนาจความจริงไม่ยอมเข้าใกล้วังตะวันออกอยู่แล้ว ท่านพานหักนิ้วตัวเองข้างหนึ่ง ช่างไม่ทราบจริงๆว่าท่านคิดได้ยังไง ฮองเฮาขมวดพระขนงตรัสว่า หานจื่อเว่ยถึงยังไงเป็นขุนนางสั่งสู้ วันนั้นได้รับพระบัญชาให้ไต่สวนฟ่านเสียน หรือว่าใจเซี่ยงกับฟ่านเจี้ยนยังทำยังไงได้ หากว่าวังตะวันออกปกป้องมัน ฝ่าบาทคงต้องเห็นแก่หน้ารัชทายาทสักครา ไท่จื่อสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่า คนที่หานจื่อเว่ยล่วงเกินครั้งนี้มีมากเกินไปและร้ายกาจเกินไป ควรทราบว่าการจัดการการทุจริตครั้งนี้เป็นพระประสงค์ของฝ่าบาท เราไม่อาจออกหน้าปกป้องมัน ฮองเฮาทรงพระสรวลอย่างเย็นชากล่าวว่า อย่าลืมว่าฟ่านเสียนล่วงเกินขุนนางมหานครมากมาย ทั้งยังเกี่ยวพันถึงตึกตู้ฉาเอียนของกูมู่ของท่าน ซึ่งอยู่ไกลถึงแดนซินหยาง แต่ต้องไม่นิ่งดูดายเด็ดขาด ไท่จื่อตัดบทว่า อย่าได้เอ่ยถึงกูมู่ มันกล่าวด้วยน้ำเสียงรังเกียจว่า 2 ปีนี้นางกระทำเกินเลยไป กลับสมคบคิดกับแคว้นเป่ยฉี เช่นนี้รัฐชิ่งจะแบกหน้าไว้ได้ยังไง สำหรับขุนนางอีซื่อตึกตู้ฉาเอียน เพียงเป็นเด็กหน้าขาวที่เคยเป็นเครื่องเล่นของนาง ต่อให้ถูกสำนักตรวจสอบฆ่าทิ้ง นางก็ไม่กระพริบตาแม้สักครั้งเดียว ไท่จื่อถึงยังไงเป็นรัชทายาทของประเทศ ถึงแม้ว่าหลายปีมานี้จางกงจู้จะใกล้ชิดกับวังตะวันออก แต่หลังจากที่ฟ่านเสียนโปรยกระดาษข้อความไปทั่วมหานคร ไท่จื่อก็บังเกิดความคิดเอาตัวออกห่าง ฮองเฮารับสั่งว่า พวกเราไม่มีความช่วยเหลือจากที่อื่น ได้แต่พึ่งพิงจางกงจู้ ไท่จื่อกล่าวด้วยความเยือกเย็นว่า เราเพียงพึ่งพิงฟู่หวง จนบัดนี้ ไท่จื่อที่อ่อนแอมาตลอด ค่อยแสดงท่าทีถึงความรู้สึกในการดมกลิ่นทางการเมือง ตลอดจนข้อวินิจฉัยที่พึงมีของคนในราชสำนักออก ฮองเฮาหลับพระเนตรลงช้าๆตรัสว่า สรุปแล้วเราไม่ชมชอบฟ่านเสียน ให้หาทางฆ่ามัน ไท่จื่อตบโต๊ะด้วยโทสะร้องว่า ฆ่ามัน หรือท่านไม่ทราบว่าฟ่านเสียนเป็นเซียงกงของเฉินเอ๋อ ท่านอย่าได้หลงเชื่อคำยุยงของกูมู่ สตรีนางนั้นเป็นคนวิกลจริต ท่านทราบหรือไม่ หรือว่าท่านคิดกลายเป็นคนวิกลจริตจนถูกขับออกจากวัง ฮองเฮากริ้วจนพระวรกายสั่นระริก ชี้พระดัชนีไปยังปลายจมูกของไท่จือ รับสั่งเสียงสั่นสะท้านว่า เจ้าทราบอันใด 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 คำพูดของไท่จือคล้ายกระแทกถูกบาดแผลของฮองเฮา ยามกลิ้วกลับรับสั่งคำเจ้าทราบอันใดติดต่อกันถึงสี่คำ เหล่าขันทีนางกำนัลภายในตำหนักหลบลี้หนีหน้าไปตั้งแต่แรก ในวังตะวันออกคงมีแต่พระมารดากับราชโอรส หลังจากนิ่งเงียบงันเป็นเวลานาน ฮองเฮาค่อยประทับยืนขึ้น เพียงแต่พระนางคล้ายอ่อนแออยู่บ้าง ต้องส่ายโงนเงนคราหนึ่ง ไท่จือรีบลุกขึ้นมาประคองพระมารดาไว้ พลางทูลขออภัยโทษ ฮองเฮาทอดพระเนตรราชโอรสด้วยความเศร้าหดหู่ ที่ข้างพระเนตรหงส์ปรากฏรอยย่นขึ้น พลางรับสั่ง ทุกราชการที่ผ่านมา ไท่จือเป็นตำแหน่งที่ยากจะนั่งอย่างมั่นคง เจ้าทั้งต้องระวังหน้าและระวังหลัง ทางบ้านมารดาก็ไม่มีผู้ใด เจ้าคงจดจำเหตุจลาจลเมื่อ12 ปีก่อนไม่ได้ แต่มารดายังจำได้เป็นอย่างดี หากว่าเจ้าไม่แย่งชิงเอง สิ่งที่ความจริงเป็นของเจ้าจะถูกผู้คนแย่งชิงไป ไท่จือพยายามบังคับสุ้มเสียงให้อ่อนโยนกล่าวว่า ผู้บุตรเข้าใจแล้ว มูโหกลับวังไปพักผ่อนก่อนเถอะ ฮองเฮาส่ายพระพักตร์ตรัสว่า เจ้าไม่เข้าใจ เจ้าไม่เข้าใจหรอก วันเวลาที่ผ่านมาเราเกิดลางสังหรณ์อยู่บ้าง ความรู้สึกนี้รุนแรงยิ่ง คล้ายกับตอนที่สตรีนางนั้นเข้าสู่มหานครก็ไม่ปาน